สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันในเรื่องของคนที่เกิดราศีเมษ ราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสอง เอ่อ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ มาดูกันว่า คนราศีเมษหรือลัคนาเมษในเดือนสิงหาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีเมษบ้างนะคะ เราจะจับไพ่ทั้งหมด สิบ ใบเนาะ เพื่ออ่านดูดวงชะตาของคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มาดูกันว่าเดือนสิงหาคมนี้จะมีเรื่องใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีเมษบ้างนะคะ สิบ ใบเนาะ สิบ เราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ ราศีเมษนะคะ ใบแรก ว้าว ลักษณะตัวตนของเขาเนี่ยเป็นคน <coughs> เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่มีความ ถึงจะมีความเข้มแข็งอะ แต่ก็มีความอ่อนโยนอยู่ในตัวเอง เขาใช้ความอ่อนโยนโอบอ้อมอารีของตัวเขาเนี่ยในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคใดๆเนี่ย สิงโตเปรียบเหมือนปัญหาเนาะ เขาสามารถแก้ไขปัญหาให้ผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยความอ่อนโยนที่เขามีเนี่ย เขาสามารถแก้ไขทุกปัญหาและผ่านมันไปได้นะคะ โอ้ Five of Swords <coughs> ตอนนี้ ห้าดาบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของปัญหาอุปสรรคในเรื่องของงาน งานกำลังมีปัญหา งานกำลังแบบหนัก งานกำลังแบบสู้รบ เขาเรียกว่าอะไร อืม ต้องฝ่าฟันน่ะ ห้าดาบมันเป็นลักษณะที่ต้องฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการงาน แต่เราว่าในลักษณะตัวตนของเขาเนี่ย ความที่เขาเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมั่นคงเนี่ย เขาจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เนาะ มาดูใบที่สาม Page of Cup Page of Cup นี่ก็หมายถึง <coughs> อาจจะมีคนที่เข้ามาหยิบยื่น หยิบยื่นในเรื่องของความช่วยเหลือ ความรัก ความสัมพันธ์ให้นะคะ ตอนนี้เนี่ยดูสิ เป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงคนนี้เขาคุยอยู่กับปลาเนาะ <laughs> น่ารักมากเลยอะ คุยอยู่กับปลาที่อยู่ในถ้วยเนาะ มันเหมือนว่ากำลังจะมีคนที่มาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้ หรือเป็นการที่จะได้เริ่มต้นสานความรักความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆเนาะ ในช่วงนี้นะคะ The Hangman ใบนี้มันหมายถึงช่วงนี้เราต้องระวัง ระวังการ เหมือนแบบถูกผูกมัดผูกติดเอาไว้อะ การหยุด การ การที่เขาเรียกว่าอะไร การห้อยหัว มันเป็นลักษณะของคนที่ห้อยหัวอยู่เนาะ แต่ว่าคนเนี้ยเขา คนที่เกิดราศีเมษเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเป็น การแก้ไขปัญหาแบบมองมุมกลับอะ เพราะว่าคนอื่นเขามองหัวตั้งเนาะ เรามองหัวกลับเนาะ ลักษณะการมอง ก็จะไม่เหมือนคนอื่น การเห็นปัญหาก็จะไม่เหมือนคนอื่น ในเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของขา เข่า ข้อขา ข้อเข่าต่างๆเนี่ยมันจะมีปัญหาได้นะคะเนี่ย เพราะว่าเขาเหมือนเขาถูกผูกขาเอาไว้อะ เข่าข้างขวาเนี่ยจะมีปัญหาต้องระวังนะคะ ช่วงนี้ระวังถูกหลอกถูกโกงด้วยนะ เพราะว่า The Hangman มันเป็นอะไรที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ระวังเรื่องงาน ระวังเรื่องคนที่จะเข้ามาเนี่ย มันจะแบบ เหมือนจะเข้ามาทำให้มีปัญหา ต้องระวังนะคะ ใบที่ห้า ว้าว Four of Pentacles ช่วงนี้ก็จะ จริงๆ ตำแหน่งใบที่ห้าเนี่ยมันเป็นเหมือน อดีตที่ผ่านมาแล้วเนาะ เขาสามารถเก็บเงินได้ เก็บเงินอยู่ มีเงินอยู่ใน มีเงินอยู่ประมาณหนึ่งอะ สี่ สี่ สี่เหรียญเนี่ยมันหมายถึงคนที่เก็บออมเงิน ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เขาเป็นคนเก็บเงินเก่ง เก็บเงินอยู่กับตัว เก็บเงินอยู่อะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าออกจะขี้งกหน่อย <laughs> ในการใช้จ่ายเงินนะ เขาชอบที่จะเก็บเงินเอาไว้กับตัวมากกว่า หยิบจ่ายใช้เงินยากเนาะ โอ้ ใบนี้ Nine of Pentacles <coughs> ตำแหน่งที่หก มันจะหมายถึงอนาคตข้างหน้าของเขาเนี่ย ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย เขากำลังจะ มีเงิน เก้าเหรียญ มันจะเป็นลักษณะของคนที่มีเงินเข้ามามากมายทุกทิศทุกทาง เขาจะแบบเหมือนอยู่ได้ด้วยตนเองอะ เขาเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์พร้อม ทำงานหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ เก้าเหรียญเนี่ย งานที่เกี่ยวกับการเกษตรก็จะดี ทำแล้วจะเจริญรุ่งเรือง เขาเป็นคนที่แบบมั่งคั่งร่ำรวยนะ ว้าว King of Swords ตำแหน่ง <coughs> ตำแหน่งนี้มันจะหมายถึง คนที่ ทำ ทำงานด้วยความมุมานะ ลักษณะของ ของคิงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ มีอีโก้สูง เป็นพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบ เออ เขาเรียกว่าอะไร เอาจริงเอาจัง รักความยุติธรรม ช่วงนี้ก็อาจจะเป็น คนที่ มีระเบียบแบบแผน ทำอะไรเฉียบขาด เพราะลักษณะของดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะของแบบเฉียบขาด ตัดสินใจอะไรก็เฉียบขาดไปเลยอะ ไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกถึง ถึง การที่จะได้เติบโตในเรื่องของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หมายถึงคนที่ เขาเรียกว่าอะไรคะ ได้ ได้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะเนาะ แต่ว่าลักษณะตัวตนของเขาเนี่ย เขาก็จะเงียบ นิ่ง เฉยชา เนาะ King of Swords นะคะ มาดูกันต่อ ตำแหน่งที่แปด King of Pentacles ว่า ว้าว ดูสิ มาทั้ง Knight of King Knight of Pentacles แล้วก็มา King of Pentacles ด้วย คือในอนาคตต่อจากเนี้ย จะมีเงินเข้ามานะ แต่ว่าด้วยความที่ ตำแหน่งที่เจ็ดกับที่แปดนี้มันจะหมายถึงอุปสรรคขวากหนามและปัญหาเนาะ เงินที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะ เข้ามาแบบนิ่งๆอ่ะ เข้ามาแบบเงียบๆอ่ะ เข้ามาไม่รู้ว่าจะเข้ามา แล้วจะหยิบมาจ่ายใช้ได้เลยหรือเปล่า แต่ว่ามีเงินแน่นอน มีเงินเข้ามาเป็นก้อนใหญ่ด้วยอ่ะ Six of Swords หกดาบ หกดาบหมายถึง เอ่อ เราเหมือน แขวนอยู่ใน เอ่อ เหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไร หันหลังให้กับปัญหา Six of Swords มันจะเป็นเหมือน มรสุมความยุ่งยาก แต่เราอะ หันหลังให้กับมันแล้ว เราเดินทางออกมาจากปัญหา แล้วก็เดินทางไปข้างหน้า เหมือนทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังอะ โดยที่เราเหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งการหลุดพ้นจากปัญหาและความยุ่งยากเพื่อเดินทางออกไปพบกับสิ่งที่ดีกว่าเนาะ Six of Swords ในความหมายของเขานะคะ แต่ดูจากลักษณะรูปภาพนี้เหมือนแบบ เรากำลังจะไปแล้วแต่มันมีปัญหาเนี่ยยัง ยัง ยังผูกโยงเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สมอดึงเราไว้อยู่ แต่เราอะพร้อมที่จะออกเดินทางไปข้างหน้าแล้ว ว้าว ใบสุดท้าย จริงๆแล้วลักษณะสองตำแหน่งเนี้ยมันจะสลับกันได้เนอะ จริงๆตำแหน่งเจ็ดกับแปดมันจะเป็นปัญหาใช่ไหม เก้ากับสิบนี่มันจะเป็น เรื่องของอนาคตภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน ตำแหน่งสองตำแหน่งนี้มันจะขยับสับเปลี่ยนกันได้ เราว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันน่าจะเป็นปัญหามากกว่า อันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของอนาคต คือปัญหาของเราตอนนี้ที่เรากำลังคิดกำลังอยากเดินทางออกมาจากมันเนี่ย มันทำให้เราอะ คิดมาก นอนไม่หลับ เนี่ยอยากจะนอนนะ แต่ว่ามีมันมีเรื่องให้คิดมากให้กังวล ให้นอนไม่หลับต้องระวังนะคะ เพราะว่าการคิดมากของเราเนี่ย ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงการที่จะเป็นโรคซึมเศร้า ถ้าเราคิดมากและออกมาจากปัญหานั้นไม่ได้เนาะ เราว่าตรงนี้มันน่าจะสลับตำแหน่งกัน เพราะว่าในอนาคตเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคือความโชคดีในเรื่องของการเงิน King of Pentacles มันคือเงิน คนที่แบบจะเป็นมหาเศรษฐีในอนาคตน่ะ เงินเยอะ เงินเก็บเงินได้อยู่ เก็บเงินได้มาก คนนี้เขามีลักษณะนิ่งๆเฉยชาใช่ไหม King of Pentacles เขาก็จะเป็นคนที่นิ่งๆเหมือนกันนะ นิ่งแต่รวย เป็นคนที่เก็บเงินเก่งลักษณะค่อนข้างแบบ ขี้เหนียวอะใช้เงินยากอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่ามีเงินแน่นอน มีเงินเป็นหลักล้านเลยล่ะ เป็นคนที่ลักษณะของเขามีความร่ำรวย มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน และเขาเป็นคนที่ฉลาด ฉลาดในเรื่องของการใช้เงิน รู้จักหา รู้จักเก็บ เนี่ยมันทำให้เขาจะมีเงินเพิ่มขึ้น ขยันเก็บเงินด้วยนะ ลักษณะของเขาเป็นคนที่แบบ รักความสงบเนี่ยชอบอยู่กับธรรมชาติในตามไพ่เลยเนาะ ชอบอยู่กับธรรมชาติ รักสงบ ถึงจะทำงานหนักเอาจริงเอาจัง แต่เขาจะเก็บเงินได้อยู่ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ลักษณะของ King of Pentacles เนาะ ถ้าใครที่ทำทำงานเกี่ยวกับ งานธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ เนาะเราอ่านได้ประมาณนี้นะคะ <coughs> ราศีเมษลัคนาเมษเนาะใครที่เข้ามาชมการอ่านไพ่ของเรา Magic Tarot by Kitty แล้วรบกวนกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นแรงสนับสนุนที่จะช่วยให้ช่องเราได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณมากนะคะ